ความสำคัญของโคแวคไม่ใช่แค่ราคานะครับแต่ความสำคัญคือการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนและการสร้างความมั่นใจว่าเราจะได้วัคซีนแน่ๆระหว่างที่วัคซีนมีกำลังการผลิตที่ค่อนข้างจำกัด ในช่วงระยะเวลาอันสั้นเนี่ยโดยที่ข้อมูลทางสถิติในการใช้วัคซีนยังไม่ได้แน่ชัดเนื่องจากจำนวนผู้ใช้เนี่ยยังค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและงานวิจัยต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไร สิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับ คือการกระจายการหาวัคซีนจากหลายแหล่งใช่ไหมแล้วโคแวคก็เป็นอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นราคาเนี่ยถ้าฟังจากการอภิปรายของผมเนี่ยผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องราคามากนักผมเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตว่าราคาที่แตกต่างกันถ้าเปิดสัญญาให้โปร่งใสประชาชนจะได้ตรวจสอบได้ว่าอ๋อที่ประเทศนี้ซื้อได้ถูกกว่านะก็เพราะว่ามีการไปสนับสนุนงานวิจัยหรืออะไรก็ตามดังนั้นประเด็นสำคัญของโคแวคคือการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนครับที่172ประเทศทั่วโลกเขาเข้าร่วมมีแต่ประเทศไทยที่ไม่เข้าร่วมและก็ดูแนวโน้มในการแถลงวันนี้ก็เหมือนจะมีทิศทางว่ายังไงก็ยืนกรานว่าจะไม่เข้าร่วมนะครับ